ปู่จวน เขาเป็นคนจนที่สุดในหมู่บ้านไม่มีที่อยู่อาศัยและต้องเร่ร่อนขอทานเลี้ยงชีพไปวันๆ
ไม่
หลายคนในหมู่บ้านมองว่าปู่จวนเป็นคนสกปรกและไร้ค่า แต่ปู่จวนกลับเป็นคนที่มีนิสัยร่าเริงแจ่มใส ไม่ว่าจะไปขอทานที่ไหน เขามักจะเล่านิทานตลกๆให้ฟังเสมอและแลกกับเศษอาหารท่าทางการแสดงของปู่จวนนั้นสนุกสนานทำให้ทุกคนหัวเราะออกมาโดยไม่รู้ตัว
จน
วันหนึ่งมีเด็กน้อยคนหนึ่งตกลงไปในบ่อน้ำลึกคนในหมู่บ้านพยายามหาวิธีช่วยแต่ก็ไม่สำเร็จจวนจึงอาสาช่วยโดยการกระโดดลงไปในบ่อน้ำจะไม่ถนัดว่ายน้ำเขาก็ฝืนทวนกระแสน้ำดิ้นรนกระเสือกกระสนจนสามารถช่วยเด็กขึ้นมาจากบ่อได้สำเร็จหลังจากเหตุการณ์นั้นคนในหมู่บ้านเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อปู่จวนเขาเห็นว่าถึงแม้ปู่จวนจะเป็นคนจนแต่เขากลับมีนิสัยร่าเริงและจิตใจกล้าหาญเสียสละพวกเขาจึงยกย่องให้เกียรติในฐานะผู้กล้าที่ช่วยชีวิตเด็กไว้พร้อมให้การดูแลเอาใจใส่อย่างสม
ปูด แม้ ดิ้น ก็ พวก เริ่ม จวน